หยุดแป๊บหนึ่งหยุด เวลาหยุดให้พูดคำว่าหยุดไหนพูดสิ แต่ถ้าฝรั่งก็จะบอกว่าโอ้นะเหมือนในหนังเนาะอ่ะไอจังมองครูโอเคไหมไหนลองยืดหลังให้ดูหน่อย ยืดขึ้นมานิดนึงดีมากโอเค อ่ะฟังครูต่อฟังครูต่อฟังอยู่นะลูกนะ ไหนชูมือข้างหนึ่งชูมือโบกมือกัน โบกมือกันโอเคเปลี่ยนสลับมือ โอเคเดี๋ยวในระหว่างที่เดินเข่าหนีบหลังตรงตามองไปข้างหน้าม้าเดินบอกว่าเดินพอเดินไปปุ๊บครูให้โบกมือครูโบกมือด้วยโอเคไหมโอเคไหมโอเคอ่ะ พี่เลี้ยงบอกเดิน
เดิน
เข่าหนีบอยู่เปล่าหลังตรงเปล่า นะป่าหลังตรงเปล่าดีมากตามองข้างหน้าบอกเดิน
เดิน
เอาละ
เดิน
เอาละทีละคนเลยนะจัง โอเค โบกมือคุณพ่อแม่ได้นะ ไอจังมั่งโบกมือดีมากตามองข้างหน้าและยังต้องหลังตรงอยู่เสมอดีโหนะจังหลังตรงดีมากเลยเนี่ยอย่างนี้เลยถูกต้อง นะไอจังดีขึ้นแล้วลูกเยี่ยมมากลดอาการเกร็งแล้วเยี่ยมเลย เอาละไหนโบกมือกันอีกทีนึง สองมือได้ปะโอ้โห มาแล้วสองมือ